สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีมิถุนกันนะครับสำหรับช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อหลักโหราศาสตร์ไทยเลยค่ะ แล้วก็ดูตำแหน่งดาวในช่วงนั้นๆ เป็นหลัก
ครับ เห็นว่าภาพรวมสัปดาห์นี้ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีมิถุนนี่ส่งผลเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ทำให้เรื่องการสื่อสาร การพูดคุยเจรจาเอ่อดูจะดีเป็นพิเศษ แต่ก็เหมือนจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดฟุ้งซ่านในเหมือนกัน
อืม ใช่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน ว่ามีโอกาสอะไรต้องระวังตรงไหนบ้างให้ชาวมิถุนเอาไปปรับใช้ได้จริงค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่จุดเด่นแรกเลยไหมครับ เรื่องพลังการสื่อสารกับเรื่องงาน
ได้ค่ะ
เห็นว่าดาวพุธทำมุมดีกับดาวพฤหัส อันนี้คือมันดียังไงครับ แค่คุยเก่งขึ้นหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
อ๋อ มันมากกว่าแค่คุยเก่งทั่วไปค่ะ คือมันเป็นมุมที่ส่งเสริมการสื่อสารแบบโน้มน้าวเลยนะ การเรียนรู้เร็ว การคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ค่ะ เหมาะมากกับงานที่ต้องประสานงานเยอะๆ งานสอน งานแปล งานการตลาดหรือแบบปิดการขายยากๆก็ยังได้
โหฟังดูดีเลย
แต่แต่ก็มีนิดนึง คือดาวพุธมันไว อาจจะมีเรื่องแผนเปลี่ยนกระทันหัน หรือมีเอกสารด่วนเข้ามาแทรก ก็เตรียมแผนสำรองไว้หน่อยก็ดีค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจครับ คือโอกาสมาพร้อมกับความต้องพร้อมปรับตัวนิดหนึ่ง
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วพลังดาวช่วงนี้ส่งผลกับเรื่องเงินเงินทองทองของชาวมิถุนยังไงบ้างครับ
การเงินนี่ถือว่าดีเลยนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ ในเรือนการเงิน ก็มีโอกาสได้เงินจากหลาย ๆ ทางนะ อาจจะเป็นเงินเก่าที่รออยู่เอ่องานพิเศษเข้ามา หรือผลตอบแทนการลงทุนอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่เหมือนจะเห็นคำเตือนแวบๆในข้อมูลเหมือนกัน เกี่ยวกับดาวเสาร์ที่อาจทำให้เสียเงิน
อาจจะมีรายจ่ายจำเป็นที่ไม่คาดคิดเข้ามาแบบว่าปุ๊บปั๊บต้องจ่าย
ครับ
เพราะงั้นสัปดาห์นี้ต้องมีสติเรื่องเงินนิดนึง วางแผนดีๆ จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
เข้าใจครับ จากเรื่องเงินมาเรื่องความสัมพันธ์บ้างครับ พลังสื่อสารดีๆ นี้ส่งผลกับความรักด้วยไหมครับสำหรับคนมีคู่
ส่งผลดีเลยค่ะ เป็นจังหวะที่ดีมากที่จะเปิดอกคุยกัน ช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นเยอะ มีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆ ด้วยกัน ทำกิจกรรมสนุกๆ หรือเคลียร์เรื่องที่เคยเข้าใจผิดกันไป
อืมหือ
ส่วนคนโสด การพูดคุยเก่งๆ ออกไปเจอคนเยอะๆ เนี่ย ก็อาจจะทำให้เจอคนใหม่ๆ ที่แบบคลิกกันถูกคอความสนใจคล้ายๆ กันได้ค่ะ
และกับครอบครัวเหรอครับ บางทีเราใช้พลังงานข้างนอกเยอะ กลับบ้านมาอาจจะเหนื่อยๆ เผลอเหวี่ยงได้ไหม
ก็ มีส่วนค่ะ อาจจะมีความเครียดจากงานติดกลับมาบ้านบ้าง แล้วเผลอแสดงอารมณ์ไป ข้อมูลก็แนะนำว่าเออควรจะใส่ใจคนในครอบครัวให้มากขึ้นหน่อย พยายามคุยกันดีๆใจเย็นๆนะคะ มันจะช่วยรักษาบรรยากาศในบ้านได้ดีกว่า อาจจะต้องหาเวลามายืดเส้นยืดสายบ้าง โยคะเบาๆก็ช่วยได้ค่ะ
แล้วสุขภาพใจล่ะครับ ที่บอกว่าอาจคิดฟุ้งซ่าน
อืม อันนี้เป็นอีกด้านของดาวพุธเลยค่ะ คือพอคิดเร็ว คิดเยอะ มันก็อาจจะฟุ้งซ่าน กังวลไปหลายเรื่องได้ง่าย ๆ แม้โดยรวมจิตใจจะดี แต่ก็ต้องหาวิธีจัดการความฟุ้งซ่านตรงนี้หน่อย
มีวิธีแนะนำไหมครับ จากข้อมูลที่เราดูมา
ก็หากิจกรรมผ่อนคลายทำค่ะ อะไรก็ได้ที่ชอบเลย ฟังเพลงสบายๆ ทำสมาธิสั้นๆ สัก ห้า นาที สิบ นาที หรือแม้แต่การเขียนระบายความคิดออกมาเนี่ย ก็ช่วยจัดระเบียบความคิดลดเครียดได้ดีนะคะ
ดีเลยครับ ก่อนจะสรุปมีเคล็ดลับเสริมดวงเล็กๆ น้อยๆ มาฝากกัน
ค่ะ
สีมงคลสัปดาห์นี้ เหลือง ขาว เขียวอ่อนนะครับ เลขนำโชคก็ สาม ห้า หก แล้วก็วันพุธเนี่ยเป็นวันดีพิเศษเลย เหมาะกับการเจรจาหรือเริ่มอะไรที่เกี่ยวกับคำพูดการสื่อสาร
มีคาถาเสริมดวงที่น่าสนใจด้วยค่ะ คือ โอมศรีพุทธสสวิลาโส วานีเทวี เมตตาจิตตังประสิทธิเม
หูคาถาเฉพาะทางเลย
ค่ะคาถาเนี้ยเหมือนการอัญเชิญพลังของพระสรัสวดี หรือพระวานีเทวีนะคะ ท่านเป็นเทพีแห่งปัญญาวาทศิลป์ ซึ่งก็สอดคล้องกับพลังดาวพุธที่เด่นในสัปดาห์นี้พอดีเลย สวดตอนเช้าก็จะช่วยเสริมพลังด้านความคิดการสื่อสารได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ สัปดาห์เนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เด่นมากเรื่องการสื่อสาร การเจรจา การทำงานร่วมกับคนอื่นจริง ๆ แต่ความท้าทายก็คือการจัดการความคิดตัวเองไม่ให้มันกระจายเกินไป แล้วก็คุมอารมณ์ให้ดี อย่าให้มันมามีผลกับการตัดสินใจสำคัญสำคัญค่ะ
ใช่เลยครับ การมีสติ มีวินัยในความคิด การกระทำ แล้วก็รักษาใจให้สงบสงบนี่แหละ จะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้ชาวมิถุนใช้ประโยชน์จากโอกาสดีๆ ในสัปดาห์นี้ได้เต็มที่
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึงนะคะ
ครับ
ลองไปคิดดูนะ